โอเคครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผมตี ช่อง YouTube ตี๋ล่าผีนะครับณตอนนี้ผมอยู่กับ หอพัก2ชั้น ที่เคยมีประวัติ แม่แล้วก็เด็ก นะครับผม แม่นี่เป็นแม่เลี้ยงนะครับ อาศัยอยู่กับ พ่อใหม่ ของเด็กนะฮะ แล้วแม่ก็ อยู่กับเด็ก2คนพ่อไปทำงานนะครับผม แล้วทีนี้เกิดเหตุการณ์ ไม่คาดคิดนะครับ แม่นะครับ โมโหอะไรไม่รู้นะฮะ จับเด็กกดน้ำเสียชีวิตในหอพักแห่งนี้นะครับผม แล้ว คนในหอพักที่นี่เคยเกิดอุบัติเหตุรถชน มาก่อนนะฮะ ที่นี่ ผมไม่แน่ใจว่าดวงวิญญาณน้องเขายังอยู่หรือเปล่านะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสำรวจข้างในกันเลยนะครับไปครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกคนไปสำรวจข้างในนะครับ ว่า มันจะมีสิ่งลี้ลับหรือ วิญญาณสัมภเวสี ของเด็กนะครับ ผมไม่รู้ว่า เขาจะอยู่หรือเปล่านะ สวัสดีครับ มืดมากเลย เห็นไหมคน ห้องนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย ใครน้ำแดงมาไหว้วะ ที่นี่นะครับผมไม่เคยมานะ ไม่เคยมานะครับผมนี่เป็น location ใหม่นะครับ อุ้ย โธ่ไอ้นอน จิ้งจกหล่นดีไม่หล่นใส่หัวผม เฮ้ย น่ากลัวมากอุ้ย มีเศษร่องรอยการเสพยานะครับทุกคน เฮ้ย มีใครอยู่ในนี้ไหม มีร่องรอยการเสพยานะครับ นี่นะครับ แสดงว่าที่นี่เป็นจุดมั่วสุมเลยนะครับผม อะไรอ่ะ ABC ABC สวัสดีครับ มีใครอยู่ข้างในไหมครับ ทางนั้นมีอะไร ผมไปดู อันนี้ห้องอะไรไม่รู้นะครับทุกคน โอเค วิญญาณน้องถ้ายังอยู่นะ ออกมาสื่อสารกับพี่ได้นะครับ หนูยังอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ผมขอเพิ่มไฟนิดนึง โอเค นะครับ มีรองเท้าเฮ้ยแต่ร่องรอยการ มั่วสุมเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีครับอุ้ย ข้างหลังมีห้องน้ำด้วยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ใครเอ่ย อ๋อมันไม่ได้เป็นห้องแบบไอ้นี่เลยทุกคน เสียงอะไรอ่ะ มันเป็นห้องสองฝั่งนะ มีเฮ้ย เฮ้ย บรรยากาศมาแล้วคุณพี่ขนลุกว่ะ โอ้ยเฮ้ย ข้างในมันเป็นป่า แล้วมันมีอะไรนั่นน่ะ ฮัลโหล เฮ้ย ไอ้หนู ไม่เล่นอย่างนี้นะ เฮ้ย เศษแก้วเต็มเลยทุกคน อุ๊ย นี่นะครับเป็นจุดที่น้องเสียชีวิตนะครับผมแม่เลี้ยง เอาน้องมา จับกดน้ำณบริเวณนี้นะครับ ไอ้หนูอยู่นี่หรือเปล่า อยู่ในโอ่งหรือเปล่านะ ไม่มีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยลมเหรอวะ ลมไม่มี เฮ้ย อุ้ย เสียงใครวะ โอ้โห ไอ้ ขนลุกเลย อุ้ยเดี๋ยว โอ้ยตัวเบลอเลย ดูดิดูดิดูดิ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปสำรวจชั้น2นะครับ ทางนี้ขึ้นได้ปะวะ ขึ้นทางนู้นนี่หว่า อุ้ย เนี่ยร่องรอยการเสพยาเต็มเลยเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปจุดข้างบนนะครับที่ห้องน้องเขาอยู่นะฮะ อุ้ยหมาหอนอีกอุ้ยบรรยากาศมาเลย โอเค อุ้ย หมาหอนหมาหอน อุ้ยขนลุก อุ้ยขนลุก อุ้ยแมงหอนไม่หยุดเลยหอนไม่หยุดเลย กูจะหอนทำไมเนี่ย เฮ้ย ไปดูห้องแรกก่อนนะ ห้องแรก นั่นอะไรอ่ะ มีร่องรอยการรื้อสายไฟออกนะทุกคน เฮ้ย ใครครับ มีคนอยู่ไหมครับ น่าจะล้างมานานแล้วนะ ดูดิ เฮ้ย อุ้ย นี่ผมนะนี่ผมทำนะแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำ อุ้ยน่ากลัวว่ะ แล้วผมมาคนเดียวด้วยนะไม่มีทีมไม่มีใครมาเป็นเพื่อนผมนะครับ อันนี้ น่าจะไม่ใช่ห้องน้อง เฮ้ย น้องเหรอ เฮ้ยผมว่าห้องนี้ว่ะ เพราะมันมีของเล่นด้วยนะครับ ใช่หนูหรือเปล่า ใช่เลยแหละเนี่ยแหละครับผมห้องน้อง มีหมอนมีที่นอน มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะโอ้โห ขนลุกสู้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันเสียงของเล่นเด็กเลย เฮ้ย โห ผมว่า มันมากกว่าการมั่วสุมอ่ะ เพราะมันมีกล่องถุงยางอนามัยด้วยนะทุกคน เนี่ย มีตุ๊กตา เสื้อหมอนของน้องนะ ของเล่นน้องยังอยู่ครบเลยนะ เยอะมีตุ๊กแกปะเนี่ย อ๋ออันนี้เขาทุบกำแพงมาห้องนึงนะ ไม่มีอะไร อุ้ย ทำไมผมขนลุกไม่หายเลยวะ เหมือนผมไม่ได้อยู่คนเดียวทุกคน มีกระเป๋าเด็กด้วยเหรอนะใช่กระเป๋าเด็กปะ มีแต่รอยมั่วสุมทั้งนั้นเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องในห้องน้องนะ เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องในห้องน้อง โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนะครับบริเวณนี้นะครับ ผมจะสัมผัสว่าน้อง ยังอยู่หรือเปล่านะจะลองเรียกน้องมานะครับ โอเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาอยู่ที่นี่ช่วยเปิดที่เปิดทางให้เหล่าสัมภเวสีดวงวิญญาณผีเร่ร่อน วิญญาณน้องที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่หรือหอคนในหอพักที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่ถ้าพวกท่านยังอยู่ ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายหรือทำอะไรก็ได้นะครับให้เราได้รู้ว่าพวกท่านอยู่ที่นี่นะครับ ผมจะเงียบนะครับให้คนฟังเสียงนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ย ถ้าน้องยังอยู่นะครับ ออกมาให้พี่เห็น หรือให้กล้องเห็น ก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าหนูยังอยู่ที่นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนนะครับ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วผมรู้สึกว่าน้องอยู่ ใครเอ่ย โอเคเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ location ใหม่นะครับพี่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง YouTube ตี๋ล่าผีด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงแล้วไม่ไหวแล้วครับ มาคนเดียวด้วยไม่ปลอดภัย รู้สึกได้เลยว่าเหมือนน้องอยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ตี๋ล่าผีด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ